สิบสอง เมนูไข่ พูดภาษาอังกฤษ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับเมนูไข่กัน รับรองว่าจำง่าย ใช้ได้จริง ไปดูกันเลย ส่วนที่ หนึ่ง ไข่พื้นฐานที่ต้องรู้ เริ่มจากเมนูที่เราทานบ่อยที่สุด หนึ่ง F R I E D E G G ไข่ดาว Can I have a fried egg, please? สอง B O I L E D E G G ไข่ต้ม I'd like two boiled eggs for breakfast. สาม O M E L E T T E ไข่เจียว Thai-style omelette with fish sauce ส่วนที่ สอง เมนูไข่สไตล์พิเศษ มาดูเมนูที่น่าสนใจกันต่อ สี่ P O A C H E D E G G ไข่ดาวน้ำ เทคนิคการจำ poach แปลว่า ต้มในน้ำเดือด ห้า S C R A M B L E D E G G ไข่คน เทคนิคการจำ scramble แปลว่า คนให้ยุ่ง หก S T E A M E D E G G ไข่ตุ๋น จำง่ายๆ steam เท่ากับนึ่ง ส่วนที่ สาม เมนูไข่แบบไทยๆ เจ็ด S A L T E D E G G ไข่เค็ม แปด C E N T U R Y E G G ไข่เยี่ยวม้า เก้า Pan fried eggs with toppings ไข่กระทะ สิบ G R I L L E D E G G ไข่ปิ้ง สิบเอ็ด Fried boiled egg with tamarind sauce ไข่ลูกเขย สิบสอง S T U F F E D E G G ไข่ยัดไส้ ส่วนที่ สี่ Tips ประโยคเด็ดที่ต้องรู้ How would you like your eggs? Sunny side up, please. Over easy. Well done. และนี่คือ สิบสอง เมนูไข่ที่ควรรู้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อรับสาระความรู้ดีนี้ต่อไปนะคะ